สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Prime Sports นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้า ASICS กันนะครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ก็ใครกดกันแล้วก็ไปรับชมกันเลย ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรองเท้า ASICS นะครับ เป็นวอลเลย์บอลหรือ Indoor Court ก็ได้นะฮะเนี่ยนะครับ เป็น V-Swift เอฟ เอฟ เอ็ม ที ทู นะครับ ตัวนี้นะครับ ป้ายก็บอกว่าเป็นวอลเลย์บอลนะครับ แต่แต่เขาทำมาเผื่อการตีแบดการเล่นแฮนด์บอลอยู่แล้วนะครับ ผมเอามาจากกล่องกันเลย ตัวนี้เป็นสีใหม่นะครับ V-Swift เอฟ เอฟ นะครับ สีใหม่เป็นสีแดงแบบ เปรี้ยวอ่ะ นะครับ เปรี้ยวอ่ะ นี่นะฮะ สีใหม่นะครับ สีใหม่ สีแดงเลยนะฮะ ก็อย่างที่บอกครับ เขาทำมาเผื่อวอลเลย์บอล เอ้ยไม่ใช่ เขาเป็นวอลเลย์บอลที่ทำมาเผื่อตีแบดอยู่แล้วนะครับ พื้นเป็น non-marking ลงคอร์ตยางได้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแผ่นพลาสติกระบายอากาศได้ดีนะครับ นะฮะ ยาวมาถึงนี่นะครับ นี่นะฮะ ที่ถึงบอกว่าเขาทำมาเผื่อตีแบดอยู่แล้ว เพราะว่า เวลานักแบดตีเนี่ย ตรงนี้จะเป็นรอยอยู่แล้วนะครับ ASICS เขาก็เลยทำมาเป็นยางนะครับ เวลาเราลากเท้าเนี่ย ตรงนี้ก็จะไม่ขาด จะไม่ขาดนะ ตัวรองเท้าเป็นผ้านะครับ ผ้าเลยนะครับ ผ้าจริงๆเลยนะครับ ตรงวัสดุตรงนี้ก็ผ้านะครับ ผ้าแล้วก็ผ้าตะข่ายข้างในนะครับ แล้วก็ตรงโลโก้ ASICS เนี่ยเขาทำโครงมาเป็นยางๆนะ ซึ่งถ้าเป็นผ้าหมดเนี่ย รองเท้ามันก็จะย้วยไปย้วยมาใช่ไหม เขาก็ทำตรงนี้เป็นโครงขึ้นมานะครับ ตัวส้นเท้าก็แข็งแรงครับนะ แข็งแรง ตัวนี้ใช้ไฟโฟมล้วนๆเลยนะ ไม่มีเจลเลยนะครับ กดไปนะ ไฟโฟมนิ่มมาก นิ่มมากนะครับ นะฮะ ข้างเท้าด้านในก็จะเป็นโลโก้สีเงินนะครับ สีเงินนะครับ หุ้มข้อนะครับ ตัวนี้เป็นหุ้มข้อ ตัวนี้มีทั้งหุ้มและไม่หุ้มนะ ตัวลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางนะครับ บางนะฮะ บาง แล้วก็จะมี ฟองน้ำอัดตรงนี้มา เวลาเรามัดเชือกนะครับ เขาจะไม่เจ็บตรงข้อเท้า หลายทีนะครับที่ลิ้นรองเท้าบางแล้ว มัดเชือกแล้วมันจะเจ็บนะครับ หลายๆยี่ห้อเองก็ทำลิ้นเป็นบุหนาๆเลยนะครับ แต่ด้วยความที่ ASICS เขาอยากจะทำให้มันเบานะครับ ก็บุมาแค่ที่ต้องใช้เชือกมัดตรงรัดข้อเท้าเนี่ยครับ แค่นี้นะฮะ นะครับ สวยมาก สวยมากนะฮะ เป็นสีใหม่นะครับ เป็นสีใหม่ นะครับ เบานะครับ เบาคล่องตัวนะครับ รุ่นนี้จริงๆอ่ะเป็นแบบ อืม ผมว่าใช้แทนเบลดได้เลยนะ นะครับ ใครที่ใส่อยากได้ความเบาของเบลดเนี่ยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า เออ มัน มันหนักไปนะครับสำหรับผู้อื่นตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ แทน Blade ได้เลยนะครับ พื้นก็ไม่ได้หนานะครับ Blade เนี่ยเขาจะเน้นพื้นบางเบานะครับตัวนี้พื้นไม่หนานะครับพื้นไม่หนานะครับ เน้นคล่องตัวเหมือนกันนะฮะ ครับอ่ะเดี๋ยวเราผมลองชั่งน้ำหนักให้ดูดีกว่านะครับว่า มันจะ ใครที่ต้องการความเบาของ Blade นะครับแต่ว่ามันก็หนักกว่า Blade นิดนึงแหละแต่ว่า อย่างที่บอกครับมันมันสามารถใช้แทนกันได้เลยนะ ครับ หุ้มข้อนะฮะหนักสามร้อยหก นะครับสามร้อยหกนะครับ หุ้มข้อหนักสามร้อยหกนะฮะนี่ครับ นี่นะฮะ ก็ใครสนใจก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับที่ร้าน Prime Sport นะครับวันนี้ขอจบการรีวิว Asics V-Swift เอฟ เอฟ MT นะครับสีแดง jp แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ